แล้วเราก็เอามาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะ แล้วเราก็เอาเมล็ดมันนะคะ เนี่ยแหละมาเพาะเป็นต้นนี้นะ ต้นนี้นะ มีที่มาที่ไปนะคะ ต้นเนี้ยนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกของ ต้นที่เราไปเก็บที่ท้ายสวนนั่นแหละนะคะ เป็นสวนข้างบ้านนะคะ เขาไม่กินเลยค่ะ เกลื่อนเลยนะคะวันจะพาไปดูนะคะ ผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ ใต้ต้นนี้นะคะ ความดกของเขานะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าต้นอะไรนะคะปะขบวนพาไปดูนะคะ นี่นะคะ ดูใบของเขานะ สามารถกินได้ทั้งยอดอ่อนแล้วก็กินได้ทั้งผลนะคะ เห็นลูกแวบๆแวมๆไหมคะ เห็นลูกเขาไหมคะแวบๆแวมๆไหมคะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ มาแล้ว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  มะกอกป่าโอ้ดกมากดกมาก ลำต้นของเขานะคะ อันนี้เราเพาะจากเมล็ดเนาะ ปลูกทั้งหมด2ต้นเนาะ ปลูก2ต้นต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะอยู่ตรงริมรั้วข้างสวน แต่อันเนี้ยเป็นต้นที่อยู่หลังบ้านนะคะ สายพันธุ์ที่เราชอบนะคะ ที่เราไปเก็บมากินประจำเนาะ เราก็เลยเพาะไว้นะคะ ได้ผลนะคะ อันนี้ก็ ต้นนี้ก็อายุก็ประมาณ5ปีเนาะ บางคนอาจจะไม่รู้มะกอกป่านะ บางคนอาจจะรู้จักแต่มะกอกน้ำนะคะ มะกอกน้ำมะกอกป่าจะไม่เหมือนกันนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะ มะกอกป่านี่คือเราจะ ใส่ส้มตำนะคะทุกคน แล้วก็พวกน้ำพริกอะไรพวกนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารอีสานนะคะ ข้างบนมันไม่สามารถจะเห็นลูกมันนะคะ แต่จะบอกว่ามันดกแบบกิ่งแทบหักเลยค่ะ จริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่สุกนะคะ นี่ยังไม่สุกนะคะ เห็นไหมคะ ดูความดกนะคะ ดูความดก อันนี้ควรจะพาดูกิ่งล่างๆนะคะ เนี่ย เห็นไหมถือว่าเป็นผลไม้เนาะ เป็นอะไรที่ อร่อยนะคะ ทุกคน อร่อยมากเนาะ เดี๋ยวทุกคนพาดูจึงหนึ่งเนาะ แล้วเราค่อยคุยนะคะ ยอดของเขาก็สามารถที่จะกินได้นะคะ อันนี้ลมแรง จะซูมให้ดูนะคะ จะซูมให้ดูความดกของเขานะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ดูทุกคนดู กิ่งแทบหัก มะกอกน้ำนี่นะคะ มัน รสชาติเขาจะเป็น รสชาติแล้วก็ความหอมของเขานี่นะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเขา มากๆเลยนะคะทุกคนคือเราสามารถที่จะ ใช้ประกอบอาหารนะคะแทนมะนาวแล้วก็มะขามได้นะคะซึ่งเขาจะแตกต่างจาก มะขามและมะนาวนะคะเพราะว่าถ้าเป็นมะนาวนี่อาจจะเปรี้ยวแหลมนะคะอันนี้เขาจะเปรี้ยวแบบว่าเขาจะไม่แหลมเนาะเขาจะเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะคะอันนี้จะเปรี้ยวอมหวานเนาะ แต่ถ้ามะขามก็จะไม่มีหวานนะก็จะเปรี้ยวอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามะขามก็ไม่เปรี้ยวแหลมเช่นกันเนาะก็คือสรุปเขาก็จะมีเอกลักษณ์นั่นแหละนะคะเฉพาะตัวของเขานะ มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากๆเลยมะกอกป่านี่นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นภาคอีสานเนาะเขาก็จะ ทำส้มตำนะคะแล้วก็ใส่น้ำพริกนะคะแทนมะนาวแล้วก็แทนมะขามนะคะ ประโยชน์ครูพรก็เชื่อว่า ผลไม้ ทุกชนิดแหละมีประโยชน์หมดแหละนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ ความเปรี้ยวนี่วิตามินซีสูงแน่นอนนะคะส่วนเมนูก็สุดแท้แต่ใครจะ เลือกที่จะเอาไปทำอะไรนะคะสุดแท้นะคะตอนนี้ ผลเขายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะผลเขานี่ออกมาประมาณได้สัก น่าจะเข้าเดือนที่2เลยนะคะกว่าจะเก็บเกี่ยวก็คงนานเหมือนกันนะคะถ้าไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยถ้าใครชอบกินนะหรือไปซื้อเนี่ยก็จะรู้ดีแหละนะคะค่อนข้างหายากและอย่างหนึ่งนะคะปีหนึ่งนะคะ เขาออกผลให้เรานะคะ กินแค่ครั้งเดียวนะคะจริงๆนะคะปีหนึ่งออกครั้งเดียวนะคะดังนั้นนะคะถ้าดกๆแบบนี้นะคะเราก็ควรจะ เวลามันร่วงลงมาเวลาสมมติว่าสุกเต็มที่นะคะสุกงอมเต็มที่เขาจะร่วงเขาเองใช่ไหมเราก็เก็บนะคะเก็บมาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ในช่องแช่แข็งกินเป็นปีเลยนะคะจริงๆนะคะเรื่องนี้เนาะบางคนอาจจะไม่รู้นะคะบางคนอาจจะมีต้นมีหลายๆต้นแล้วร่วงลงมาแล้วก็เละเทะหมดเลยอย่างนี้นะคะก็บางคนเขาอาจจะไม่เก็บไว้เนาะหรือเปล่านะคะพรก็ขอบอกว่าใครที่จะไปเจอนะคะเยอะๆ เป็นหน้าของเขานะคะที่เขาขายถูกๆนะซื้อมาเลยนะคะแล้วก็ซื้อมาจากตลาดเลยสมมุติว่า ใครไม่มีต้นเนาะซื้อมาแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็สามารถที่เก็บในช่องแช่แข็งกินได้เป็นปีเลยนะคะ ความสดเขายังเหมือนเดิมรสชาติอะไรเหมือนเดิมหมดนะคะบ้านครูพรเนี่ยทำแบบนี้ประจำนะคะ ที่บ้านสวนเรามี2ต้นนะคะดกทั้ง2ต้นแต่อีกต้นหนึ่งอยู่ริมรั้วแต่อันนี้อยู่หลังบ้านนะคะริมรั้วนี่ไม่สามารถจะส่องได้เลยนะคะอันนี้ครูพรสามารถที่จะจับได้แสดงว่าอันเนี้ยกิ่งเนี่ยมันลงมาแบบต่ำนะเพราะครูพรเป็นคนตัวไม่สูงนะคะนี่นะคะแต่ต้นที่อยู่ตรงริมรั้วนี่ส่องไม่ได้แต่ดกมากเช่นกันนะคะพันธุ์เดียวกันเลยนะคะพันธุ์เดียวกันแต่ส่องไม่ได้เลยเพราะว่าสูงมาก นี่นะคะ กว่าเราจะเก็บเกี่ยวนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะอันนี้เพิ่งเข้าเดือนที่2นะที่ออกผลมานะคะ ประมาณเดือนตุลานะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเลยไปถึงมกราเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่อะเราจะไปเก็บผลของเขานะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะคุณพรจำได้ก่อนหน้านู้นนะเราไปท้ายไร่ใช่ไหมคะมันมีสวนที่ท้ายไร่เนาะเป็นสวนของคนอื่นเนาะแล้วเขาไม่กินเลยนะสวนนั้นอะไม่กินเลยมันร่วงเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็เลยไปเก็บมานะคะ ไปเก็บที่สวนเขามาเนาะแล้วเราก็เอามาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะแล้วเราก็เอาเมล็ดมันนะคะเนี่ยแหละมาเพาะเป็นต้นนี้นะคะ จริงๆนะคะ อันนี้ต้นนี้นะมีที่มาที่ไปนะคะ ต้นนี้นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลูกของ ต้นที่เราไปเก็บที่ท้ายสวนนั่นแหละนะคะ เป็นสวนข้างบ้านนะคะเขาไม่กินเลยค่ะ เกลื่อนเลยนะคะ เกลื่อนเลยต้นใหญ่มากเลยนะคะ ต้นแบบใหญ่สุดๆ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ของเรายังต้นเล็กเนาะของเรานี่เป็นต้นสาวเนาะ เปรี้ยวแล้วก็หวานปลาแรมนะคะ เวลาเราสมมติว่าเรากิน มะกอก ป่านี้เข้าไปนะแล้วเราดื่มน้ำตามนะคะมัน จะหวานหวานที่คอนะคะ คนอีสานนะจะชอบมากเลยนะคะโอเค ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุก love นะคะ ที่มีให้ช่องภรณ์สายทิพย์ FC.TP มาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมนะคะ กด love love ให้ครูพรด้วยนะคะ แล้วก็เม้นใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ลมแรงมาก